ตอนนี้นะทุกคนเราก็กำลังจะไปดูจระเข้กันนะตรงโน้นนะคะ ก็คืออันนี้คือบ่อใช่ไหม
บ่อจระเข้
แล้วก็ขึ้นไปตรงนั้นจะได้เห็น
เรามาถึงจุดจระเข้แล้วนะคะ
ดูให้ดู เนี่ย
ทุกคนตรงนี้นะคะก็จะเป็นจระเข้นะคะเต็มไปหมดเลยนะคะบ่อจระเข้แล้วก็มีให้อาหารด้วยนะคะสองไม้ห้าสิบบาท ตอนนี้นะคะน้าออนจะขึ้นรถม้า
คันละสามร้อยบาทค่ะท่านชมสวนสัตว์ของเราเชิญทางนี้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะเชิญชวนนักท่องเที่ยวที่ต้องการนั่งรถม้าของศรีอยุธยาไลอ้อนปาร์คเรามีรถม้าไว้บริการสำหรับท่าน คันละสามร้อยบาทค่ะท่านชมสวนสัตว์ของเราเชิญทางนี้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะเชิญชวนนักท่องเที่ยวที่ต้องการนั่งรถม้าของศรีอยุธยาไลอ้อนปาร์คเรามีรถม้าไว้บริการสำหรับท่าน
เดี๋ยว
คันละสามร้อยบาท
ชี ด
ค่ะท่านชมสวนสัตว์ของเราเชิญทางนี้ได้เลยนะคะ
ชี ด
Dear, he already do it.
สวัสดีค่ะเชิญชวนนักท่องเที่ยวที่ต้องการนั่งรถม้าของศรีอยุธยาไลอ้อนปาร์คเรามีรถม้าไว้บริการสำหรับท่าน คันละสามร้อยบาทขอท่านชมสวนสัตว์ของเราเชิญทางนี้ได้เลยนะคะ
บ๊ายบาย
ค่ะเชิญชวนนักท่องเที่ยวที่ต้องการนั่งรถม้าของศรีอยุธยาไลอ้อนปาร์คเรามีรถม้าไว้บริการสำหรับท่าน คันละสามร้อยบาท
ตอนนี้นะคะน้าออนกับน้าจิมก็มาแล้วลงมาแล้ว
นักท่องเที่ยวที่ต้องการนั่งรถม้าของศรีอยุธยาไลอ้อนปาร์คเรามีรถม้าไว้บริการสำหรับท่าน
เอ เอ
คันละสามร้อยบาทค่ะท่านชมสวนสัตว์ของเรา
เป็นไง
เชิญทางนี้ได้เลยนะคะ
ร้อนไหม ร้อนไหม
สวัสดีค่ะเชิญชวนนักท่องเที่ยวที่ต้องการ
ชอบมากเลย
เดินไง
Monster.
บอกลิงมี chicken บอกลิงมี chicken
ลิงกระรอก
บอกลิงมี chicken
Chicken โอ้ chicken
อืม
ไอ้กำลังหิว chicken พอดีเลยค่ะ ให้เอาไปหากินดิ
อืม
อ๋ออ้าวค่ะมันจะหลับตา
โอ้โหมันข้าม โอ้โหทะเลาะกันแล้ว
อืม
ร้อนนะ สูงไหมโอ้
อืม มีมันมีน้ำจืดกับน้ำเค็มไง
อะ
ฝั่งหนึ่งน้ำจืดฝั่งหนึ่งน้ำเค็ม
จระเข้นะ
อืม ก็มีสองแบบ
จระเข้น้ำจืดกับจระเข้น้ำเค็ม
อืม
เฮ้ยตรงนั้นมันเยอะมากเลยอ่ะ เอาไม่เอานะ
เออซิมแล้ว อืม
หนึ่งสองสาม หนึ่ง สองสาม ตอนนี้เนี่ยเราก็จะมาดู อุรังอุตังกันนะคะดูโชว์อุรังอุตัง เราเข้าไปข้างในกันเลย
ไม่เคยเห็น
สวัสดีครับ สวัสดีครับแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับศรีอยุธยาไลอ้อนปาร์คครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผมทักทายท่านผู้ชมด้วย สวัสดีครับครับ อายุโดยเฉลี่ยเขาจะอยู่ที่ สี่สิบ ปีถึง ห้าสิบ ปีกันเลยทีเดียวครับอ่ะมีอะไรลูก เหมือนสกิดกันเมื่อกี้นะเดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อยวันนี้มีน้องพลอยนะครับผมเป็นลิงอุรังตังครับวัยเจ็ดปีครับ มาแล้วทักทายกับน้องๆกันหน่อยได้ไหมครับ สวัสดีครับสวัสดีทักทายท่านผู้ชมด้วย สวัสดีค่ะ นี่ไหว้สวยๆครับมารยาทงามๆแบบไทยๆกันเลย
หันมา
เอาละเราไหว้สวยไปแล้วทีนี้เอา ว่ายิ้มหวานๆทักทายกันหน่อยได้ไหมครับ ยิ้มหวานๆได้ไหมลูกสบายหน่อยยิ้มหวาน
ไม่เห็นแล้วอยู่ด้านหลัง
แจกยิ้มแจกยิ้มกันหน่อยแจกยิ้มยิ้มหวานๆจากอุรังตังเอาแบบเอาแบบน่ารักกว่านี้หน่อยได้ไหมน่ารักให้กับท่านผู้ชมหน่อยน่ารักค่ะ
ไปตรงนู้น
น่ารักไหมคะ นี่คือความน่ารักนะครับความเฉลียวฉลาดของน้องอุรังตังของเรานี่เอาล่ะเราทักทายกับท่านผู้ชมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอาไปดีกว่าครับเดี๋ยวขอทักทายกับน้องอุรังตังของเรากันบ้างดีกว่าน้องพลอยครับทักทายกันหน่อยไหมลูกฮัลโหล give five yo come on man yo come on อ้าวไป ฮิ โย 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 มีหน้ามาให้ลง
สนุกไหม
แม่นิสัยอะไรนี่เอาแบบนี้ดีกว่าครับท่านผู้ชมครับให้น้องอุรังตังของเราครับได้แสดงความสามารถกันหน่อยดีกว่าครับอุรังตังที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะครับมีความแข็งแรงมากกว่ามันพร้อมแล้วเตรียมพร้อม
ฮะ
ไป ครับหนึ่ง สองไปไปสองสามสี่ห้าหนึ่งไป สอง สามสี่ ห้าหกเจ็ดเดี๋ยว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 ผมว่าไม่ใช่แล้วคุณคุณลุกขึ้นมานี่เลย คุณต้องเคลียร์กันหน่อยแล้วเมื่อกี้มันซิทอัพตรงไหนเนี่ยฮะนอนชักกระเดี่ยวกระเดี่ยวกระเดี่ยว ถามจริงถามจริงเหรอไหวไหมเนี่ยไหวหรือเปล่า ไหวไหมคะยังไหวอยู่นะโอเคยังไหวอยู่ไม่มีปัญหาเอาละทีนี้เรามาคุยกันต่อครับ อุตังที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้ครับผมมีถิ่นกำเนิดครับ อายไหมเนี่ยใส่เข้าไปเลย กางกุ้งกางเกง ไม่รู้จักอายครับผู้ชมเพราะว่างเลย มาซะสีชมพูหวานแหววใช่ไหม ไอ้ ลูกกอล์ฟลูกนี้ครับ แล้วอีกหนึ่งอย่างครับ ผ้าเช็ดหน้าผืนนี้ครับ จับตาดูดีครับพอแล้วไปครับหนึ่งสองสามหายไหมครับ เสร็จแล้ว กลับมาแล้วนี่ ดูอีกสักหนึ่งครั้งครับอีกสักหนึ่งครั้งยานครับวันนี้จะมาโชว์การขี่จักรยานนะครับพร้อมแล้วลงมาเลย จับมือทักทายก็ได้ครับ
ไปแล้ว ทำไง เป่าอยู่ เป่าอยู่เจ็บเจ็บ จับไหมตองจับไหมเอ้ยจับ เห็นไหมจับ จับไปเดี๋ยวจับให้ You want to take a picture with them? No? ถ่ายเป็นภาพนิ่งเฉยเลยอ่ะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงใหม่ ไปเข้าไปดูก่อนนะ
โอ้ นี่นะคะเราก็เข้ามากระต่ายนะคะให้อาหารกระต่ายนะทุกคนแบบวิ่งแบบทั่วว่ะ <laughs> แบบวิ่งเต็มไปหมด
มันหนูมันอันนี้ของหนูหนูมันเอาไปกิน
อ๋อเหรอ
ใช่ ตัวนี้หนูให้
โอ้ อะ มันแย่งกัน ว้าตรงนี้เต็มเลย Give me โอ้โห โอเค yes go It's okay.
It's okay. นะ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 ไม่ใช่หาเลยนะ
เอาเอาเอา เอ้ามันชอบลิงจริงๆนะเนี่ย
ฮะลิงเกิลเหรอ
อ่า
อ่า it's so cute ลิงเกิล
จ้า อะไรจ้า โอ้ปีกระต่ายด้วย อะไรจ้า มันจะกินกันใหญ่เลยเหรอ โอ้ โอ้ยหิวกันใหญ่เลย <laughs> วิ่งหนีกระต่ายอ่ะ
อ๋อนี่สองว้าว สองหา
<laughs> ปีนหนี <laughs> โอ้ <laughs> น่ารักเลยอะตัวเองยังวิ่งหนีอยู่เลยไอ้บ้า No. มันกำลังกินน้ำอยู่ไปต่อ อันนี้
ตอนนี้พี่แม็กกับน้องใบตองนะคะ สนุกสนานกับการให้ อาหารกระต่ายกระต่ายที่นี่แบบ กินเก่งมาก
แม็ก drop หมดเลย <laughs> ทำร่วงไปหมดเลย
เออ ไปนะร้อนกันเนี่ย อ่ะให้ไปเลยลูก กลัวมันกัดไง
รูไหนมันกี่โวลต์กี่โวลต์นะ ฮะ
ตอนนี้มาเจอ เราจะให้อาหารจระเข้นะคะ ก็จะมี อะไรครับพี่ตอง จระเข้แล้วมีอะไรอีก
เราเจอจระเข้
จระเข้แม็กถ่ายรูปมาแม็ก ว้าวเนี่ย ห้อง
You get up there. Stand in there. Ready? Back. Just look at there. Don't move. Alright, I got it.
โอเค
One, two, three.
ที <laughs> โอเค ป่ะลงอ่ะ เนี่ยฮิปโปโปจิราฟไออะไรนะ ไดโนเสาร์
เออ
อะไรอ่ะ
ไหนฮิปโปฮิปโป
เออ อ่ะได้น้องไทย
น้องไทย
น้องไทยก่อน เออ ไดโนเสาร์ อ่ะเตยเข้าไปถ่ายกับน้องลูกเอาแมสออก ใช่
แบตเตอรี่
ใครนะเหรอ
เราเขาจะคุยกันอยู่
ก็นี่นะคะเราอยู่กับกรง liger นะคะ ก็คือ
ไลเกอร์
ก็คือ lion กับ tiger ผสมกันก็จะเป็น liger นะคะ
อืม
นี่เลย นอนให้ค่ะ
ตัวใหญ่มากเลยนะคะใช่ปะ
กันเลย
นะ
ตอนนี้เรากำลังหาจระเข้อยู่นะคะ
อยู่ด้านในนะคะเดินไปเลยค่ะ
ไม่เอากัน
ไป
อันนี้จะไปไหนกันคะ
มาเข้าห้องน้ำแล้วก็กลับกันค่ะ
กลับที่ไหนคะ
ใช่น่า
ไปบ้านใครคะ
บ้านตากับยายนะคะ
เออ
ใช่ ใช่
อืมใช่
ใช่ค่ะ
หยิบได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ โอเค ได้